สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ Aleksejs Ponakovs เขาเป็นหนึ่งในนักโป๊กเกอร์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศลัตเวีย โพนาโคเกิดเมื่อวันที่ 12 กันยายน ปี 1991 ที่เมืองริกาประเทศลัตเวีย แม้ว่าจะไม่มีการเปิดเผยข้อมูลมากนักเกี่ยวกับชีวิตในวัยเด็กของเขา แต่เขาเล่าว่าในปี 2007 เนี่ยเขาเคยเล่นเกม Counter Strike เล่นแบบเป็นอาชีพเลยครับ จนกระทั่งเพื่อนๆเนี่ยได้มาแนะนำให้เขารู้จักกับโป๊กเกอร์ เพื่อนบอกเขาว่า เฮ้ย นายรู้เปล่าว่ามีเกมที่เรียกว่าโป๊กเกอร์เนี่ย มันเป็นเกมที่มีโอกาสทำเงินได้ด้วยนะ โปนาโกเขาก็เริ่มสนใจโป๊กเกอร์ขึ้นมาทันทีเลยครับ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับการเล่น Counter Strike ที่มันยังมีรายได้ไม่ได้มากนักในเวลานั้น เขาก็เลยเริ่มต้นจากการเล่นโป๊กเกอร์ออนไลน์ โดยใช้ชื่อว่า A p o n a g o บนแพลตฟอร์ม Poker Star และใช้ชื่อว่า Alex Ponaco บน GG Poker โชคดีครับ เขาไม่ได้มีแรงกดดันด้านการเงินในช่วงวัยรุ่นเลย และเขาก็ยังรู้สึกตื่นเต้นที่สามารถทำเงินจากการเล่นเกมได้ด้วย ในช่วงแรกเขาก็มักจะเล่น PLO Cash Game Sit and Go รวมถึง Heads Up Sit and Go ด้วย มันเป็นเกมที่เขาชื่นชอบมากที่สุด ก่อนจะค่อยๆเปลี่ยนไปเล่นทัวร์นาเมนต์และพยายามพัฒนาตัวเองในเส้นทางนี้ แม้ว่าช่วงนั้นเขาจะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยแล้ว แต่เขาก็ยังเล่นโป๊กเกอร์ควบคู่ไปด้วยครับ จนถึงจุดที่จะต้องเลือกเส้นทางชีวิต เขาเคยกล่าวว่าชีวิตของผมเนี่ยต้องเลือกอยู่ 3 อย่าง ระหว่างไปเรียนมหาวิทยาลัย นอน หรือเล่นโป๊กเกอร์ ซึ่งสุดท้ายผมก็เลือกแค่ 2 อย่าง และผมเลือกโป๊กเกอร์กับการนอนครับโพนาโคยอมรับว่าในช่วงแรกเขาบริหาร bankroll เสี่ยงมากๆ เขาบอกว่าเขาเคยเล่นทัวร์นาเมนต์โดยมี bankroll เพียงแค่ 4 ใบเองเท่านั้น ตอนนั้นเขายังเด็กครับ อาศัยอยู่กับพ่อแม่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรมาก ก็เลยทำอะไรตามใจตัวเองได้ แต่พอมาถึงจุดหนึ่งเขาก็คิดได้ว่าถ้าเขาอยากเป็นนักโป๊กเกอร์มืออาชีพเนี่ย เขาต้องเริ่มจัดการ bankroll ให้เป็นระบบมากขึ้น และโปนาโกเขายังได้รับเงินสนับสนุนจากเบเกอร์ที่เป็นนักลงทุนอยู่ประมาณ 1 ปีด้วยครับ จนกระทั่งโปนาโคเนี่ยเขามาได้เงินรางวัลใหญ่จากรายการ Thursday Till PKO และได้เงินรางวัลไป 43,000 ดอลลาร์สหรัฐ แล้วเขาก็ไปได้อีก 24,000 ดอลลาร์สหรัฐ จากรายการ Big 215 จนมาถึงในปี 2017 แม้ว่า bankroll เขาจะยังมีไม่ถึง 100,000 ดอลลาร์สหรัฐ แต่เขาก็ยังเลือกที่จะไปเล่นทัวร์นาเมนต์ระดับสูง อย่าง The World Championship of Online Poker รวมถึงรายการทัวร์นาเมนต์ที่มี buy-in 2,000 ดอลลาร์สหรัฐอีกด้วย ถือว่าเสี่ยงมากเลยนะครับ เพราะเขามีโอกาสเพียงแค่ 50 buy-in เท่านั้น หลังจากจบซีรีส์ The World Championship of Online Poker เขาก็เหลือเงินเพียงแค่ 10,000 เหรียญ ช่วงเวลานั้นมันทำให้เขาต้องปรับแนวทางการเล่นให้จริงจังมากขึ้น เริ่มเล่นหลายโต๊ะมากขึ้น เล่น 16-24 โต๊ะต่อวัน และมุ่งมั่นพัฒนาทักษะของตัวเอง จนสามารถทำเงินได้ถึง 100,000 เหรียญภายในเดือนเดียว หลังจากนั้นได้ไม่นานโพโนโกเขาก็ได้ไปคว้าแชมป์ Sunday Million และทำการ ICM Chop โพโนโกเขาบอกว่า ผมเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโต๊ะนั้น และมีชิปนำอยู่เยอะเลย คนอื่นเนี่ยพยายามเจรจาที่จะแบ่งเงินกัน ผมเลยบอกว่าโอเค ผมยอมแบ่ง แต่ต้องได้เพิ่มอีกหน่อยนะ สุดท้ายเขาก็ได้เงินมามากกว่าที่ 1 ประมาณ 10,000 ดอลลาร์สหรัฐครับ แล้วในปีถัดมา bankroll ของเขาก็เติบโตขึ้นเป็น 600,000 เหรียญครับ และก็ก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นระดับ high stake จนได้ การแข่งขันไลฟ์โป๊กเกอร์ครั้งแรกของโปโนโกถูกบันทึกในเดือนพฤษภาคมปี 2011 แต่จนถึงปี 2019 เนี่ย เขาทำเงินรางวัลได้เพียง 24 รายการเท่านั้น โดยผลงานที่ดีที่สุดคือการจบอันดับที่ 48 ในรายการ EPT Prague Main Event ปี 2016 และในช่วงโควิดที่มีการล็อกดาวน์โพโนโกก็ใช้เวลาว่างตัวนี้เพื่อพัฒนาทักษะโป๊กเกอร์ออนไลน์อย่างจริงจัง และไปได้อันดับที่ 2 ในรายการ Heads Up Online Championship เขาได้รางวัลไป 270,000 ดอลลาร์สหรัฐ ต่อมาในซีรีส์เดียวกัน เขาก็ได้ไปคว้าแชมป์ในรายการ Lucky 7 High Roller บน GG Poker พร้อมเงินรางวัล 430,000 ดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ได้สร้อย WSOP เส้นแรกมาด้วยครับ หลังจากไลฟ์โป๊กเกอร์กลับมาเปิดให้เล่นได้ปกติแล้วโปนาโคก็ไปลงแข่ง Super High Roller เลยครับ เขาไปได้อันดับที่ 4 ในรายการ Titan Madrid ได้เงินรางวัลมา 880,000 ยูโร มันเป็นเงินรางวัลสูงที่สุดของเขาในเวลานั้น เพียงหนึ่งเดือนต่อมาโพโนโกกลายเป็นแชมป์ WSOP 2 สมัย หลังจากที่ไปคว้าแชมป์ High Roller WSOP ปี 2022 โดยการเอาชนะฟิลไอวี่แล้วก็ทำเงินรางวัลได้1,800,000 ดอลลาร์สหรัฐ มันเป็นเงินรางวัล 7 หลักครั้งแรกในชีวิตของเขาครับ แล้วเขาก็ยังไปได้เงินรางวัล 7 หลักอีกครั้ง เมื่อเขาจบอันดับที่ 6 ในรายการ Titan Poker Super High Roller Series ที่ไซปรัสเหนือ โดยเขาได้เงินรางวัลถึง1,300,000 ดอลลาร์สหรัฐเลยครับ ฟอร์มมันร้อนแรงของเขายังไม่จบง่ายๆครับ เมื่อเขาไปได้เงินรางวัลที่สูงที่สุดในอาชีพของเขา จากการจบอันดับที่ 4 ในรายการ Titan Poker Super High Roller Series London คว้าเงินรางวัลไป2,500,000 ดอลลาร์สหรัฐ และไปได้เงินรางวัลอีก2,200,000 ดอลลาร์สหรัฐ จากการจบอันดับที่ 3 ในรายการ Titan Super High Roller Series Montenegro และที่บาฮามัสเขาจบอันดับที่ 7 ในรายการ Titan Million Bracelet Event ได้เงินรางวัลไป2,100,000 ดอลลาร์สหรัฐ และรวมทั้งหมดตอนนี้เลยนะครับโมนาโกเนี่ยทำเงินจากไลฟ์โป๊กเกอร์ไปแล้วกว่า 22 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 774 ล้านบาทครับ ติดอันดับหนึ่งของประเทศลัตเวีย และติดอันดับที่ 42 ของโลกไปแล้ว สรุปชีวิตของอเล็กซ์โมนาโกนะครับ เขาก็เริ่มต้นจากการเป็นเกมเมอร์เล่นเกม Counter Strike แล้วก็หันไปสู่การเล่นโป๊กเกอร์ไต่เต้าจนเป็นนักโป๊กเกอร์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในลัตเวียครับ ด้วยความสามารถในการปรับตัวและความมุ่งมั่นทำให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในยอดฝีมือของวงการโป๊กเกอร์ระดับโลกได้ครับ แล้วทั้งหมดนี้ก็เป็นประวัติของอเล็กซ์โมนาโกนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ